มาได้ประกันเบอร์ 17 โอ้ย เบอร์ 17 ยิงข้อย
บักหล่า มึงยิงเต็มแฮงเลยบักหล่าเด้อ
ส่วนจากโรงเรียนกีฬา
หาแล่นอยู่เด้อ เดี๋ยวนี้ เพราะว่ามันผิดพลาดเนี่ย
นะครับ
ถ้ามันสนามสิแล่นเลย
สำหรับศิวกร
ได้คิว คิว
เพื่อขึ้นนำครับ
น้ำตาไหลแล้วนะ มึงมันตื่นเต้นนะ
อย่าข้ามพัน
ศิวกร
โอ้ย
ยิงดีมากนะ เออ
นี่เฮียอีกแล้ว เมื่อกี้ยังมันเปียกคอยอยู่
เจสุ เจสุ สารพันละกะบ้านหนองฮี มามื้อนี้ละกะมาสี่คน สารพันบ้านหนองฮีมา มื้อนี้กะละมาสี่คนมา มื้อนี้กะละมาสี่คน คนที่หนึ่งละซื่อพรลา สองตามมา ซื่อแพนเค้กแปลงลำ กะเทยเสกหา กินเด็กกะละแม่นเจสุ กินเด็กกะละแม่นเจสุ
ขอได้บ่ อันแล้วบ่บูตัวนี้
เฮ้ย
ที่ไปเนี่ย
มันเป็นลาบูบู
บ่แม่นบ่
อันนี้แหนมหมูมันสุตัวนี้ นี่รุ่นนี่ โอ้ย ลาบูอยู่มือนี่ อันนั้นกูถามดูประธานฮ่างไปไสนี่
พูน พูน พูน
จักปะพับ กูเห็นลูกพี่กระได มาคุยกันดูนี่ เฮ็ดหยังก่อเดียนนี่ ฮะ ลูกพี่
บ่แล้วแล้ว
เป็นผ้าเฮ็ดหยังก่อเดียนนี่
ดำนา ดำนา
ดำนา
ดำนากันเนี่ย
อ่ะ โอ้ย
ดำนาอยู่